ถ้าจบแล้วอะ
ความคิดเป็นผู้ใหญ่
ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งแพ้ก็เอาเลยเพราะเขาไม่ได้กลัวแล้ว
น่าชื่นชม
พี่บอกพี่ทำ
แต่ไม่ใช่มึง
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ยอมคนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็พี่ไม่ได้ยอมทำไมต้องยอมอะ
แล้วต่อมาละตอนนี้เลย
เบิ้ลเลยพี่เบิ้ลเลยเบิ้ลต้องเบิ้ลนะ
เอามีกับดีมเห็นหรือเปล่าหลุย
ไม่สนว่าจะมีกับแก๊งไหนแต่รับผลกระทำที่ตัวเองทำก่อนแล้วค่อยไปมีกับแก๊งอื่น
ไม่ตอนจบ
ดีๆอ่ะ
ให้ DMH ตีต่อไหมเราค่อยช้อนไง
ไม่คนที่ปากดีๆอ่ะเวลาแบบว่ารับหน้าเสียตังค์อะไรออกมาคุยหน่อยไม่ใช่แบบว่าเก่งแต่ในไฟ
เขาตายอยู่เขาขอพูดมา
เข้าใจแหละว่าโดนผมกดมานานไงมันก็แค้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บางคน
เข้าใจแต่ฝั่งหลุยอะตรงหน้าคุกใหญ่อะ
ไม่ถึงนะ
พี่ตอน
พี่ขอพูดก่อนพี่ขอ
พี่ตอนไม่อยู่โกนแล้วเหรอ
ตรงหน้าคุกใหญ่
เฉย
กดขอพูดแล้วรับกันเองแล้วก็มายืนด่ากันเงี้ยอันนี้
มันรับกันเองไม่ได้ศพอ่ะ
ไม่พี่
ก็ไม่รู้ไม่มันมีคนขอพูดมาใช่ไหมขอพูด
อะไร อะไรจะบอก
เป็นคนที่มีชีวิต
คือพวกผมอ่ะยอมรับเลยตอนแรกก็หลุด
ไปหาเล่นครับไม่มีแค่ไหน
ครับทำไมพี่หล่อจังครับ
แต่ทีนี้ดูฝั่งกับทีนังเนี่ยไม่ค่อยห้ามกันเลยนะ
พี่มาเลยครับทำไมพี่หล่อจังครับไม่นอนครับธรรมดา
เกินอ่ะ
ยังไงอ่ะยังไงคือคำไหนที่ยังไม่โอเค
ตั้มยืมเงินไหมตั้ม
ด่าแบบเปียกตัวเล็กอะไรเงี้ย
ตั้มยืมเงินไหม
ยืม
แต่พี่เก็บดอกนะ
ว่าไอ้เปียก
ไม่งั้นต้องไปถามภูมิ
กูแคส
อะไรพี่ตอนจะมาแซะ
เรียกเคนจิมาพูดเลย
อะไรไม่ได้แซะนอกแซะบอสได้เฉย
เคนออกมาพูดดิเคน
ขนาด
แต่บอสมาเก็บเงินดอกพี่
ผมยังไม่เอาไปออกไปด่าเลยอันนี้บัฟไปทำไมเนี่ย
ครับ
ไม่ผมไม่ได้ติดอะไรหรอกแค่เห็น
ติดคนที่พูดอะมึงพูด
ตาแบนแก๊งพ่อมึงอะกูยังเกลียดคำนี้เลยแบนแก๊งเนี่ย
พี่ก็ติดตั้งแต่รอบที่แล้วรอบนี้ก็ยังมีเลย
แวนพ่อมึงอะ
มัน
เรื่องข้างนอกอะ
รักพี่ตานะครับบายเจ
ก็ได้อะ
เข้าใจคนที่หัวดำๆอะที่เอาเรื่อง
รักพี่ตานะครับบายเจม
เป็นไรลองออกมาข้างนอกดิ
เชี่ยติด
รักพี่ตานะครับ
เป็นไรครับ
บายเจม
ครับน้องน้องเจมของครับ
เป็นไรเราเป็นไร
คือยังไงครับว่าเป็นไร
อ่ะก็ตรงนั้นอะที่วิ่งอยู่กับพี่แค่สองคนอะ
ครับ
นั่นแหละที่เอาเรื่องจากเมืองอื่นเอาเรื่องอะไรมาเนี่ยคือยังไง
ก็มึงอยู่อ่ะมึงพูดไปดิ
ก็ผมอยู่สเกิร์ตครับ
มึงอยู่ดีเคมึงพูด
ผมอยู่ครับครับผม
ไม่มึงพูดไปดิ
ต้องอยู่อีกแดงนึงครับ
โดนมาก่อน
ผมเลยแบบ
บอกมันว่าโดนมาก่อนเว้ย
ผมโดนมาก่อน
นี้เหรอครับ
พูดไปเลยไม่ต้องไปกลัวมึง
พูดเลยเนี่ยตามที่เคนจิเรามาเลย
อีกไม่ต้องกลัวพูดไปเลยเดี๋ยวต่อ
เรามาเลย
มันเปียกอ่ะมันไม่ใช่เว้ย
ป๋าผมก็แค่รับว่าผมก็แค่พูดว่าเซตที่ผมพูดไปว่าเขาทำมาดี feel นั้นครับ
ไหนที่ทำมาดี
เพราะว่า
ผมก็บัฟตาม
พี่หมึกต้องเข้าใจนะว่าตอนแรกอ่ะกากินังอ่ะมาบัฟผมว่าเนี่ยเห็นไหมทำแก๊งมาเอาชื่อเขามาเสียที่เปลี่ยนชื่อเพราะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเลยแบบ
ผมอยากจะตอบว่าถ้าลองงั้นจริงอ่ะพี่คงไม่แพ้ผมมาตลอด1 ปีหรอกแต่คนที่บัฟนะนี่บอกคนที่บัฟนะ
ต่อย้ำไป
ไอเคนมึงบวชมาไม่ใช่เหรอเคนโดนเขารู้ได้ไงมึงบวชอ่ะ
ไม่รู้
ไปแล้วเอาสดเลยไหมครับ
ที่บอกว่าเองพูดจากเมืองนี้ถูกไหมแล้วของพี่อ่ะจากตรงนู้นคืออะไรอยู่สเกิร์ตตรงนั้นแล้วยังไงต่อ
มันก็ feel เหมือนกันครับที่พี่พูดว่าเอาชื่อเขามาเสียนี่นั่นนะครับ ผมก็พูดกลับไป
แล้วที่ฝั่งพี่พูดไปอ่ะมันคือที่นี่หรือว่าที่ไหน หรือยังไง อ่ะแยกทีละประเด็นอ่ะเองบอกว่าเองบอกไอ้ฝั่งพี่มันพูดว่า
ไม่ติดอะไร
เอาชื่อเขามาเสียเลยเปลี่ยนประมาณนี้ถูกไหม
พี่มึงต้องเข้าใจว่าผมมาเคยทำ FD กัน
กูแคส
แล้วเปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยน
มาได้พี่ไม่รู้ติด
เนาะ
ในนี้ก็ไม่มีคนหัวโล้นมาตบหัวโล้น
ไม่ ไม่ก็พี่เคนไม่เดี๋ยวคุยพี่เคนก็คือตรงไฟหน้าคุกหรือไฟตรงอื่นใช่ไหมก็จะมีคนพูดว่าไอ้พระองค์ไปไหน
ปั่นไม่ค่อยได้ คนดูจะให้แจกเบอร์อย่างเดียว
เอางี้ไหม พี่ว่าเรามีอะไรเราเคลียร์กันทีหลังก่อนเอาตรงนี้มันจบก่อนจะต่อหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่
ผมยืนยันพี่ต๊อบว่าผมต่อไปแล้ว แต่ผมไม่ชอบปากน้องๆเขา ปากดีแต่ไม่ทำให้ตัวเองโหดอ่ะ
จบแล้วมาเปิดไมค์ด่าอะไรขอพูดมาด่า
ไปจบแล้วอยู่ดีขอพูดมาด่างงเลย ไอหัวอะไรนะเหลืองๆผมไม่รู้จะเอาหรอไม่ได้ผมที่ผมไม่ได้ด่าพี่ผมไม่ได้ให้ค่าคนที่ด่าผมอะเพราะว่าผมชอบครับ
มันก็เล่นจบไปแล้วมันก็เล่นจบไปแล้วค่อยเคลียร์ไหม
ที่เห็นผมไม่โต้กลับเพราะผมไม่ให้ค่าครับ
เคยผมว่ามันเป็นการยืนเถียงกันไปแล้วอ่ะ เอาตรงนี้ดีกว่าคุยจบ story กันดีกว่า
ไม่เดี๋ยวต่อเลยครับเพราะว่าเคลียร์มัน
ต้องดูฝั่งทางการกินังนะครับเพราะว่าถ้าคำบัฟจากในไฟหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็พี่หมึกพูดแล้วว่าเดี๋ยว ถ้าสมมติมีปากเสียงก็ตีเลยเพราะว่าพี่จะทำแก๊งแนวใหม่แล้วให้เป็นแนวไม่สู้ไม่ยอมคนแล้ว
อันนี้ผมต้องได้รับคำยืนยันจากการกินังแล้วนะเพราะว่าสภาไม่ได้รับรู้ตอนที่เราคุยกัน
พี่หมึกพูดหน้าสภาพี่จะผิดคำพูดตัวเองเหรอคนก็ฟังเยอะ
มันไม่ใช่ผิดกับพูดตัวเองคือพี่บอกว่าถ้าเกิดมีเรื่องใหม่เขาอะไรมาพี่ก็ไม่ยอมแต่คือพี่คุยกับตั้มไปแล้วว่าพี่ก็ต้องคุยกับตั้มก่อน
โอเคเอาเป็นว่าตรงเนี้ยกากินังจบไม่เล่นต่อถูกไหม
ไปผมจะไปคุยกับไม่เฮต่อครับ
โอเค
กูแคส
ตรงเนี้ยผมก็ยืน
แคสอีกแล้วเฮีย เมืองเป็น คอมแม่งมีปัญหา ห่วยเฮีย
ลูกกะหรี่ตัวไหนมันอยากจะเป็นพระเอกอีก
กูเนี่ย
ว่ากูก็อยู่เงียบๆของกูนะ
อุ้ย อุ้ยใครไปแหลมใส่พี่จีรกิจอ่ะ ไม่เกี่ยวนะพี่ตัวนี้เลือนด้วย
ไรบอลเข้ากูจะโอนให้มึงเนี่ย
อ๋อบอลพี่เข้าเหรอโอเคครับ ไหนลั่นมาโชว์หน่อย เดี๋ยวจะบอกทีเด็ดตัวหนึ่งด้วย ดูให้ไม่ได้เข้านาน มีทีเด็ดตัวหนึ่ง
โรคทาลัสซีเมียโครโมโซม 47XO ต้องให้เลือดกรุ๊ป
ต่อไอตัวเนียไป มอสโคโดว่าโดนใบแดงต่อไอตัวเนียไป
เวลาไอหลุยมาชื่อของเซเว่นทำไมมันชอบเบิ้ลรถจังพี่
มันหาตีนเนาะ
พี่ตะ
มันหาตีน มันหาตีนน้องก็เสิร์ฟให้มันด้วยมันเข้าโรงพยาบาลพี่ก็ไปเยี่ยมมันเนาะ
ไม่
น้องผมมันเสียไงแล้วมันก็แบบหงุดหงิดไงแบบว่าที่คุยกัน
เล่นกัน
เอาไปแค่นี้ก่อนถ้าบอลเข้าเอาไป8,000
จริงไหมเนี่ย
เสียงแบบ
โอ้
น้องผมก็เลยแบบ
ไม่เอาหรอก
ใช้ภาษาคนคุกอะครับ
คือผม
พี่พูดจริงใช่ไหม ถ้ามันมาชื่อของเซเว่นอีกแล้วเบิ้ลผมตบสั่งสอนจริงนะ
เออไม่ครับไม่เอาน้อง
ครั้งแต่จริงจีบ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวบอกให้ครับเดี๋ยวบอกให้ครับ เอ้ยเอาไปไหนกันนะน้อง
เมื่อไหร่จะเล่นเกมหุ่นกระป๋องครับเฮีย
บอกไปแล้วครับ เดี๋ยวบอกไป นี่เดี๋ยวนี้เรียกกูเฮียเนาะตอนแรกด่าแม่กูเต็มระบบไอ้ซัด
ไม่เยอะเธอมาเลยสภา
ฮัลโหลนาย
มาสภามาสภาไปนึง
ฮัลโหลนายโอ้ย
ว่าไงว่า
สุดสีเทาโอ้โหแกบอกแกจะคุมโดนตาอาร์ตเลยเนี่ย
โอ้ตาแกเป็นคนมา
โอ้แต่เปียแกก็เอาคนมาว่า แกที่หนึ่งกอรี่เนาะแกกลัวเลย
พูดอย่างนี้เพื่อ
เอ้า
ถ้าแกมาใส่สูตรนี้แกช่วยอะไร
อะไรฉันโอ้โหแกช่วยอะไรแต่ไม่แตกต่างจากแกอะแกได้คิวเรื่องไหมน่ะ
หมูป่าโคราชคลั่งผมกับไอ้แก
ไม่ผมแกมาช่วยได้ไงเนี่ย
อะไรฉันคุยกันแล้วแกรู้อะไรบ้างเนี่ยแต่เปียก
แกคุยกับใครเนี่ยแกก็รู้อยู่
สัตว์เอ้ย
คุยกับตามือ
ผู้หญิงใครเขามีเรื่องกันอีกในทวิตอะสเต็ปโหด
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
แกไปเรื่อยเว้ย
เอ้ยใครก็ได้เอามาพี่กับตาลีโอเรื่องว่า
อยู่ไหนพี่เดี๋ยวไปรับ
ตาลีโอไปไหนอะตาลีโอ
แกไปเรื่อยเว้ยแกไปเรื่อยเว้ย
โอตาเปียกแหมแกไม่ไปเรื่อยเลยมั้ง
กูไม่เรียกเฮียและกูเรียกเฮีย
แกไปเรื่อยเว้ย โอ้นายรู้เรื่อง
ตาลีโอไปไหนตาลีโออะตาลีโออะ
พี่ตอนอยู่ไหนพี่
อยู่สภาใครเป็นชื่อเขียวอะทำเรื่องให้พี่เรื่องวะ
หลุยพี่หลุย
บอกตาหลุยอะ ฮัลโหลครับ อยู่สภาครับอยู่สภา
ฮะ ฮันอยู่หน้าแลนด์แล้วผู้หญิงจะตกกันอยู่แล้ว
โอเคโอเคครับเดี๋ยวไป
ว่างๆเดี๋ยวผมไปฝากนะ
เอ้ยไอ้เขือ ไอ้เปียกมารับหลังมึงนะ
เสร็จออกซอยไปหา
ย้อนดูได้ย้อนดูได้
ดีนะเขาไม่เปิดไฟเลี้ยว
ไม่ไอ้เขือแล้วแต่มึงแล้วแต่มั้งเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ
แล้วแต่เลยเขือแล้วแต่เลย
ตอนนี้กูเริ่มหมั่นแบบว่ากากิดังมากกว่า
มันก็รู้อยู่นี่เปียกเป็นยังไง
จริง
นะพี่จริงนะ
พูดดีว่ะคำพูดมัน
ผมสาบานเลยถ้ามันมาชื้อโค้กเซเว่นอีกแล้วเบิ้ลผมขอตบจริงๆสาบานขอนั่งกินข้าวกัน
ผมสาบานเลยถ้ามันมาซื้อโค้กเซเว่นอีกแล้วเบิ้ลผมขอ
สวัสดี
เฮ้ยก็ได้ไม่เอาธนาพลเดี๋ยวบอกให้ครับ
ครับเราจะมาเล่นซ้อนห้ากันหนาครับ
ได้ครับซ่อนห้าไหนครับ
ตอนนี้แบบเหนื่อยจะ
ยายกูตกใจก็เพราะมึงไอหลุยเบิ้ลรอบตัดอยู่นั้นตัวก็อย่างกับมดชิบหายมึงนะมึงไอหลุย
ได้ครับธนาพลเดี๋ยวผมบอกหลุยให้ครับพี่เดี๋ยวผมบอกให้
แล้วก็ เหมือน เนี่ยฝั่งผมคุย เพิ่มเขาก็ยอมรับว่าเขาเล้าหรือจริง
ๆแต่หลุยไปไหนวะ
ทีนี้ก็เหลือที่เราแล้วตามว่าเราอยากจะให้ออกมาเป็นภาพแบบไหน
ที่ตามจริงอ่ะผม
ตาหลุยมาสภาดิ
ก็ไปขอโทษแล้วนะจะไปขอโทษแล้ว
สภา
ผมก็ไปหาแล้ว แต่สุดท้ายก็บอกว่ามาคุยหลังโกด ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือน่าไอ้มอนน่าจะรอผม
เอาบัตรออกแกงให้ด้วยนะ2 ใบนะ
น่ารอผมเพราะตัวผม
แต่พี่จ่ายเงิน
เองตีกับโค้ชแค่10 นาที
ครับผม
ใช่
ไม่อยู่
เรือไป
ผมไม่รู้อะครับเพราะว่าน้องผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้ว
เข้าใจเพราะว่าฝั่งน้อง
ไปได้พี่ตีปิต้าไปได้ไหม
มันมีคู่เล่นของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ฮัลโหลใครมีของ
ผมถามเลยแล้วกัน
เดี๋ยวพี่ตีบัตรออกก็ได้เดี๋ยวพี่ตีบัตรออกเองก็ได้2 ใบ2 ใบตะลิโอด้วยตะลิโอด้วย2 ใบ
คือถ้าถามฝั่งไดมอนเฮดอ่ะผมพูดตรงๆนะ
สภาจะได้ตัดสินกัน
ผมอ่ะ ก็50-50ครับ ผมก็ลังเลเพราะว่าผมก็ลังเลครับเพราะว่าเห็นเมื่อกี้แบบมีปัญหา
ลังเลนี่เหมือนลังเล
เลยแบบไม่อยากไปแบบ
พี่ต๊อด
ไม่อยากไปขัดเถียงเลยครับ แบบ
ไอหลุยก็อยู่
เอางี้วันที่26เล่นกันไหม5 ไฟอยากลองกูลองเล่น กูอยากลองฟิสูจน์แก๊ง
ผมก็ไม่อยากเกี่ยวไง
อะไรก็อะไรเปียก็เล่นขำๆ
มันจบไปแล้ว
กูเล่นกับตาก็ได้หรอก ตาขอแก้
เมื่อกี้ได้ยินหลุยบอกว่า
ตาขอแก้เรื่องว่ะ
เพราะว่าไม่ชอบคนในแก๊ง
โอ้แกอ้างไปเรื่อยในหน้าตาเนาะ
ก็เลยแบบ
ไม่ได้ก็ตรงนั้นเนาะ
อันนี้เราจะฟังเขาหรือเราจะยืนคุยกันเอง
ถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็
หักหน้าเพื่อ
คงต้องเป็นไปตามนั้น
ขอถามว่าหลุยอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่เอาหรอก
ครับอยู่ครับ
นั่นมันสูงเกิน
ยังไงต่อหลุยมีไหมต่อครับหรือไงครับ
ที่พี่บอกว่าผมไม่จบอะคือพี่ต้องดู
พอแล้วหลุยพอ
ไม่พี่ไม่ได้บอกว่าเองไม่จบ
หลุยพอแล้ว
คือบอกว่าหมายถึงว่า
ให้เขาตีกับตั้มก่อน
มันยังไม่จบนึกออกไหม
เปียกยา
เหมือนมันยังเก็บไว้ก่อนยังไม่ลงตัว
ผมขอพูดมุมผมก็คือ
มึงตี
ก็คือตอนเฮ้ยเงียบกว่านี้
เอ้ยเปียกมันไม่เปียกแหลมอะไรนะ
ก็คือมุมตอนที่จบอะตอนที่ไฟจบใช่ไหมเปิดบนแรงปุ๊บทีนี้คนที่ชอบจี้พวกผมเนี่ยอยู่ดีๆกดไมค์เขาพูดมาด่าผมตอนที่สภาจบแล้ว แล้วก็หลายเรื่องอะพี่หมึก มันไม่ใช่แค่เรื่องเนี้ย หลายเรื่องอะพี่หมึก
ก็คือมันแบบจะจบแล้วแต่ยังไม่จบอะไรอย่างงี้เยอะหรอ
ใช่ครับพี่
โอเคทางฝั่งเดมอนเฮดอะคือเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ ถูกไหมครับอันนี้ผมถามกับจีนังแล้วกันว่าไปเคลียร์แผลตัวเองให้เสร็จก่อนไหมแล้วค่อยมาเล่นกับเดมอนเฮด หรือว่าอยากเคลียร์เลยเดมอนเฮดยังไงก็ได้
พี่ตาครับหิวหมี่ไหม
ผมว่าแผลผมมันก็แผลเล็กครับทาเบตาดีนี่หน่อย
ครับ หมี่กระหล่อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมีดีตัมมีกาลี
ไอเอาพูดเลยครับพูดตรงนี้เลย
กูสาบานพี่ผมไม่เคยโมโหใครแบบนี้เลยเบิ้ลชิบหายวันนั้นก็เจอร้านหมูกระทะแม่งก็เบิ้ลไม่รอ
เปียก
ที่อะไรกัน
ทีละเรื่องก่อนทีละเรื่องก่อนทีละเรื่อง
เหตุการณ์กีนังว่าไงเอ่ย เล่นไหมหรืออยากเก็บแผลไว้ก่อนแล้วค่อยมาชวนกันเล่นที่หลังพร้อมๆ
อุ้ยไม่แบบนั้นหรอกครับเคลียร์ก็เคลียร์เลยครับตีก็ตีไม่ตีไม่ตีผมไม่ใช่แบบเนี้ยที่ฝั่ง
โอเคกางเกงนังว่าไงครับ
รู้คำตอบนะเขือแต่กูอยาก
ตั้มถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าตรงนี้มันทำให้เป็นแผลจริงอ่ะผม เคลียร์ให้ได้ ตั้มเล่นตอนนี้เลยไหม
เออ
นั่นไงตั้มยังบอกงี้ว่าคือ ตั้มมันไม่ได้ติดอะไรแต่ฝั่งมือกับติดถูกไหมล่ะที่จะพูด
ไม่ติดที่มันมาคุยอ่ะที่มันบอกว่ามารอผมอ่ะคือมันต้องการให้ผมเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้เฉย
ๆตั้มก็พาน้องมาขอโทษแล้วจริงๆแล้วตั้มไม่ได้อยากอะไรเลยตั้มก็เคยบอกกับหมึกไปแล้วครับว่า ตั้มแบบไม่อยากมีกับหมึกไง
พี่ตอด
ว่า
โอเคตั้มงั้นก็เอาเป็นงี้งั้นฝั่ง
แต่เขาไม่ติดอะไรกันแต่เขาเรียกกันมาสภา
เพราะผมคิดว่าคนชื่อมอนเขาติดอยู่หรือเปล่า
พูดทีครับว่าไอ้แน่นอนได้แล้วกูง่วง
ตัวผมเองเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ตัวผมเองก็ไม่ได้ติดครับไม่ได้ติดครับตั้ม
ไม่ได้ติดกันแล้วไปครับนึกว่าติด บอกครับติดบอก
อันนี้เหมือนตั้มติดเลยนะอันนี้
เอาดิตั้มมาดิ
ทำไม่กล้าหรอก
ตั้ม
เคยเอาไงเล่นไหมครับไม่เล่นเนาะ
พี่ตั้มเล่น
ไม่เล่นครับขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้อะไรวะ
ทำไมไหม
ขอโทษเหมือนกันครับตั้ม
โอ้ยเหี้ยแม่งอะไรของมึง
โอเคไม่มีแล้วยัง
เฮ้ยตั้มมาเสียอีกแล้ว
โอ้
อะไรก็เขาไม่ติดให้ผมไปอะไรเขาไม่ติด
แต่คำพูดนี่หว่า
ไม่มีหรอกครับพี่อ้วน
คำพูดตั้มเยอะ
เออแม่งยืนฟังตั้งนานนู้นอะไรวะ
จริงเปียก
พี่ต๊อดพูดความหมายเท่าเดิม
ถูกเอ้ย
แม่งเลยสุดโอ้โหอะไรวะ
เดี๋ยวครับ
พี่ปักเคยเห็นหมูใส่เสื้อสีเหลืองแดกลำ
อะไร
เจ้าไม่ใช่หรอไอ้น็อต
อะไร
บอสพี่ยังไม่ได้อะไรเลยนะบอส
บอสเอาอีกแล้วเว้ยบอสเอาอีกแล้ว
ฟังตั้งนานแม่งเอ้ยอะไรวะ
เขือ พี่ขอยืมเงินนึงว่ะ 10M คิดดอกพี่ไหม
ได้
คิดดอกพี่ไหมนี่
เท่าไหร่นะครับ
โอ้นายโหนายไทยสุดกดนายเลยเหรอ
ไม่ตรงนี้ไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
2366
ไอ้ตั้มออกลูกทำมาหากิน
อะไรพี่ตั้มอะไรวะยืนฟังตั้งนานเลยวะ
เฮียต๊อดจะมีล้างบางไหมครับเนี่ย
พี่ตั้มอะไรวะพี่ตั้มทำไมไม่
เขาไม่ตีถ้าเกิดเขาติดก็ติดแล้วไม่ใช่
ตะลิโออยู่ไหน
ครับพี่
บาบามันทำบัตรออกแก๊งกัน
อะไรขนาดนั้น
ทำดูดิ
นั่นอ๋อกูว่าแล้วติดอะไรเขาไม่ติดหรอกแต่
ฮัลโหลเพื่อนร้องเพลงบราซิล
มาเล่นแล้วมาออกด้วย
อะไรนะครับพี่
ไปทำบัตรออกแก๊ง
รอบแล้วเอาเถอะพวกพี่ต้นก็บอกมันอย่าเบิ้ลแล้วขยันมาเซเว่นบ่อยด้วยชื่อน้ำแข็งกอ
ผมเป็นเด็กครับพี่ขอโทษพี่นานาพลขอโทษครับครับพี่เดี๋ยวผมนอนบัตรออกแก๊งก่อนเลย
แม่งโหดว่ะคอลินเฟิร์สอ่ะ
ได้เกโอตาคอลินอ่ะ ตาลิโอขับเรื่องตาลิโอ
ไม่มีหรอก
เรียวขับตาลิโอตาลิโอขับตาลิโอครับ
ไม่มีเนาะ
ขับเลย